หลายท่านเคยประสบปัญหาเมื่อถูกเชิญขึ้นไปบนเวที เพื่อพูดต่อหน้าผู้คนจำนวนมาก บางท่านถึงกับยอมทิ้งโอกาสที่ดีที่สุดในการประสบความสำเร็จ ซึ่งอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตของคุณก็ได้ค่ะ หรือถ้าเอาชนะความกลัวที่จะพูดได้ แต่คนฟังกลับไม่รู้เรื่อง ไม่ประทับใจทำให้กลายเป็นคนที่กลัวเวที กลัวการพูดต่อหน้าคนหมู่มาก หลักสูตรนี้จึงออกแบบให้คุณเตรียมตัวเพื่อขึ้นพูดในที่สาธารณะ เหมาะกับผู้บริหารหัวหน้างานที่จำเป็นต้องพูดต่อหน้าคนหมู่มาก วิทยากรอาจารย์ที่มีความรู้มากมาย แต่ไม่สามารถนำเสนอองค์ความรู้ของท่านให้กับคนอื่นได้อย่างทรงพลัง หรือคนทั่วไปค่ะที่อยากพัฒนาศักยภาพ เพื่อก้าวกระโดดในอาชีพของคุณ สวัสดีค่ะซันนี่อรพินทีรัตกุลชัย วิทยากรด้าน Energize ชาร์จพลังชีวิตผู้คนด้านเพิ่มพลังทางความคิดพิชิตใจด้วยการพูดค่ะ ผ่านประสบการณ์ตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักพันมามากกว่า 100 เวทีค่ะ และที่สำคัญนะคะซันนี่ใช้ทักษะในการพูดได้ช่วยเหลือคนมากมาย ช่วยคนที่เคยคิดจะฆ่าตัวตาย ให้เขากลับมามีคุณค่าในชีวิตของตนเอง ช่วยให้คนมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น จากทักษะการพูด ประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากหลักสูตรนี้นะคะ ก็คือปัจจัยความสำเร็จในการพูดต่อหน้าสาธารณะ เทคนิคในการครองใจคน รวมถึงหลักการเล่าเรื่องที่ทำให้คนอยากจะฟังเรื่องเล่าของคุณ รวมถึงศิลปะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าการตอบปัญหา และการบริหารเวทีเมื่อคุณต้องขึ้นพูดต่อหน้าคนหมู่มากค่ะ เทคนิคการวางโครงเรื่องต่างๆ เมื่อคุณมีโอกาสถูกเชิญไปขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ ค่ะ หากคุณพร้อมที่จะฝึกทักษะการพูดในที่สาธารณะแบบมืออาชีพแล้ว มาร่วมเรียนรู้และฝึกฝนไปด้วยกันในหลักสูตร Energized Public Speaking ทักษะการพูดในที่สาธารณะอย่างมืออาชีพ แล้วพบกันในคอร์สค่ะ